สวัสดีค่ะผู้ชม วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ฝนฟ้าไม่ตกก็เลยจะมาเก็บน้อยหน่าเอาไว้ไปกินหน่อย ก็เราก็ปลูกไว้ต้นเดียวนะคะ แต่ดกมากเลยค่ะ ต้นนี้ประมาณ7 ปีได้แล้วค่ะ 7 ปีแล้ว เดี๋ยวเราไปชมการเก็บของป้าอ้อยกันเลยนะคะ คือต้นมันก็สูงแบบปานกลางแล้วนะ เกือบเท่าหลังคาบ้านแล้วเราก็เลยต้องไปเอาที่สอยมะม่วงมาสอยนะคะ ก็ได้ที่สอยมะม่วงมาเราก็มา หา ก็เอาลูกที่มันแบบว่าตามันห่างๆแล้วนะคะ น้อยหน่านี่ก็บางคนเก็บไม่เป็นก็จะเก็บอ่อนไป หรือว่าถ้าไม่ได้เก็บเนี่ยมันก็จะร่วงหล่นลงมาก็จะกินไม่ได้ละ มดมันก็จะเข้าไปกิน นี่ค่ะ เราก็ต้องหานะคะ แล้วก็ ยิ่งถ้าแบบช่วงพวกนี้ฝนตกทุกวันเลย ฝนตกนี่ก็จะทำให้น้อยหน่าเนี่ยแตก พอเขาแก่ปุ๊บเนี่ยโดนฝนโดนอะไรก็จะแตก ไม่น่ากินค่ะ เราต้องเก็บก่อนตอนที่เขายังไม่สุก ก็เก็บเลยนะคะ ก็กิ่งหนึ่งก็มีเป็น 50-60 ลูกได้อะค่ะ แต่ว่าเวลามันแก่เนี่ยมันก็ไม่ได้แก่พร้อมกัน เราก็ต้องเลือกดูที่มันตาห่างๆนะคะ อันนี้ก็เคยเก็บไปกินรุ่นหนึ่งแล้วนะคะ มันจะทยอยเก็บไปกินได้เรื่อยๆอะค่ะ คือถ้าเราเก็บไปแล้ว ถ้ามัน แก่เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปบ่มไปอะไรเลยนะคะ วางตั้งไว้ในตะกร้าน่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆสุกไปเอง แล้วเราก็เอาลูกที่สุกเนี่ยไปใส่ตู้เย็นไว้ กินก็หวานชื่นใจดีด้วยนะคะ น้อยหน่าเนี่ยกิ่งมันจะไปอยู่กับข้าเราปลูกไว้ใกล้ๆกับรั้ว ข้างบ้าน ถ้ากิ่งมันไปหาข้างบ้านเราก็ต้องตัดออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาดูแบบเวลามีลูกแล้วกิ่งเขาจะหนัก แล้วก็บางทีลูกก็ร่วงหล่นลงไป ในฝั่งบ้านเขาอะไรเงี้ย มันจะมีแมลงไปเกาะเยอะอะ เกรงใจเขาอะค่ะ ก็เลยต้องคอยตัดอยู่เรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็หาตาก็ไม่ค่อยดี ใบก็เยอะ ใบก็เหมือนกับลูกมากเลยอะ ส่วนมากลูกมันก็จะซ่อนอยู่ตามใบตามใบนะคะ ต้นน้อยหน่าเนี่ยเขาก็มีประโยชน์เยอะอยู่นะคะ จำได้ว่าสมัยป้าอ้อยตอนเล็กๆเนี่ยมีเหา <laughs> แม่นะ เอาใบน้อยหน่าเนี่ยมาตำตำตำแล้วก็ใส่ลงไปบนหัวเนี่ยค่ะ ก็หายนะคะ แล้วก็ เขายังบอกแก้ฝีหนองได้ด้วยใบมันนะคะ แล้วก็ส่วนลูกมันเนี่ยทำให้ ก็ช่วยรักษาโรคไขข้อ แล้วก็โรคข้ออักเสบเป็นพวกแมกนีเซียมเยอะอะค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงด้วย รักษาความสมดุลของน้ำในร่างกาย ประโยชน์มันก็มีเยอะแต่คนเขาไม่ชอบกินกัน ป้าก็ยังว่าอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่กินน้อยหน่ากัน แต่บางคนน่ะ ป้าเคยเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะคะ คือเขาไปเปิดเจอ พอบีออกมาเนี่ยมันจะมีหนอน บางลูกมันจะมีหนอนใช่ไหมคะ นั่นแหละเขาก็เลยไม่กล้ากินอีกต่อไปเลย เขาเป็นคนกลัวหนอนนะคะ แล้วที่บ้านเพื่อนๆมีต้นน้อยหน่ากันไหมคะ น้อยหน่ามันก็มีหลายชนิดอยู่นะคะ แต่อันนี้น้อยหน่าของบ้านป้าอ้อยมันเป็นน้อยหน่าหนัง เวลาปอกออกมาเนี่ย เปลือกมันจะร่อนมากเลย ปอกออกมาก็จะแบบขาวๆเลยค่ะ น้อยหน่าเนี่ยมันเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่เก็บไว้ไม่ได้นาน เวลาคนเขาเอาไปขายมันก็จะ อยู่ได้ไม่นานค่ะ บางคนก็เชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นน้อยหน่าเนี่ยมันจะไม่ดี แล้วก็ถ้าเอาไปทำบุญทำทานเนี่ยมันก็จะไม่ดีเพราะชื่อมันคำว่าน้อย เขาก็เลยไม่นิยมกินและไม่นิยมปลูกในบ้าน แต่ป้าอ้อยไม่ค่อยถือเท่าไหร่อะค่ะ มีต้นอะไรก็ปลูกไปค่ะ นี่นะคะก็ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราก็เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่วันนี้ก็ได้ประมาณ 30 กว่าลูกได้ อยู่ข้างล่างอีก มันก็จะมีทั้งสุกแล้วก็มีทั้งแก่ด้วยค่ะ ปลูกน้อยหน่าเนี่ยดีอย่างนะ ศัตรู แมลงหรือศัตรูพืชเนี่ยจะไม่ค่อยมี เพราะว่าใบเขาจะมีกลิ่นเหม็น ก็พวกหนอนพวกอะไรก็ไม่ค่อยมากัดใบเขาอะค่ะ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรลูกมันก็เลยจะเล็กๆใหญ่ๆ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับที่เขาขาย ตามตลาดนะคะ เราก็ปลูกตามธรรมชาติที่มันมีอยู่ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกให้บ้างตามโคนต้น แต่ปุ๋ยเคมีก็ไม่ค่อยได้ใส่อะค่ะ นี่ก็ยังอยู่ติดที่ต้นอยู่อีกบ้างนะคะ เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าต้นมันก็ค่อนข้างใหญ่ และปีนี้ดกด้วยเพราะฝนตกตั้งแต่ต้นปีเลย นี่ก็เป็นการเก็บน้อยหน่าของบ้านเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ